สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ปลูกด้วยรักนะคะ วันนี้นะคะโบจะพาทุกคนมาปลูกสะระแหน่แบบนอนต้นกันนะคะ การปลูกแบบนอนต้นนะคะ จะช่วยให้รากของต้นสะระแหน่นะคะ มีรากที่เยอะขึ้นค่ะ แล้วก็อายุยืนขึ้นนะคะ แล้วก็มียอดให้เราเก็บได้เยอะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปลูกกันเลยนะคะ อันนี้เป็นสะระแหน่นะคะ ที่โบขยายพันธุ์แล้วนะคะ จะเห็นว่าติดทุกต้นเลยนะคะ เนี่ยโบมีคลิปขยายพันธุ์ไว้แล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถเข้าไปรับชมได้นะคะ วิธีขยายพันธุ์ง่ายๆนะคะ ของสะระแหน่ค่ะ เสร็จแล้วโบก็จะมีเป็นกระถางทรงยาวนะคะ เพราะว่าเราจะปลูกแบบนอนต้นนะคะ กระถางที่จะใช้นะคะ ก็จะเป็นทรงที่ยาวนะคะ มีหน้าที่ยาวแล้วก็กว้างหน่อยค่ะ แล้วเราก็จะต้องมีดินนะคะ เป็นดินที่ผสมมาเองนะคะ เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็จะต้องมีปุ๋ยนะคะ เพราะว่าปลูกต้นไม้เนี่ย ถ้าเราไม่ใส่ปุ๋ยนะคะ ก็จะไม่สามารถเติบโตได้นั่นเองค่ะ ปุ๋ยที่โบมีก็จะเป็นเหมือนเดิมนะคะ ปุ๋ยมูลไส้เดือนค่ะ ที่โบใช้อยู่เป็นประจำนะคะ แล้วก็วัสดุรองก้นกระถางครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นขุยมะพร้าวสับนะคะ เหมือนเดิมค่ะ รองลงไปประมาณ 1 นิ้วนะคะ ถึง 2 นิ้วค่ะ เกลี่ยให้เขาเสมอกันนะคะ แล้วโบก็จะผสมดินค่ะ ดินที่โบใช้นะคะ ก็จะเป็นดินถุงนะคะ ปกติเลย เพื่อที่จะให้ทุกคนนะคะ สามารถทำตามโบได้นั่นเองค่ะ ถ้าโบไปใช้ดินที่มันต้องหาส่วนผสมยากนะคะ โบกลัวว่าทุกคนนะคะ จะไม่สามารถทำตามได้นะคะ อันนี้ก็ใช้เป็นดินถุงที่หาซื้อได้ทั่วไปนะคะ เสร็จแล้วก็ปุ๋ยมูลไส้เดือนค่ะ ใส่ลงไปนะคะ โบใส่ลงไปประมาณ เขาเรียกว่าอะไร ตักลงไปประมาณ1รอบนะคะ ตรงเนี้ย ตักแบบเต็มๆนะคะ 1รอบ ผสมให้เขาเข้ากันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำไปปลูกกันค่ะ โอเค เสร็จแล้วก็เติมดินลงในกระถางเลยนะคะ ไม่ต้องใส่ดินให้เต็มมากนะคะ อย่าลืมเว้นขอบกระถางด้วยนะคะ เพื่อที่น้ำเขานะคะ ก็จะได้ไม่กระชอกออกไป แล้วก็ดินก็จะได้ไม่เปื้อนข้างนอกด้วยค่ะ โอเค แล้วโบก็จะทำร่องนะคะ ตรงกลาง เราก็จะนำต้นกล้านะคะ ยอดของเรา ยอดสะระแหน่ของเรานะคะ ที่ชำไว้ออกมาค่ะ ก็ค่อยๆแคะออกมานะคะ เนี่ย ดูรากเขานะคะ มีรากทุกต้นเลยนะคะ ทุกยอดเลยค่ะที่ชำไว้ โบใช้เวลาชำแค่1อาทิตย์เองนะคะ รากขึ้นมาเต็มขนาดนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือต้นยอดนะคะ ตรงนี้ก็คือยอดสะระแหน่ที่เราชำไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาปลูกกันค่ะ วิธีการปลูกแบบนอนต้นนะคะ เราก็จะจับต้นนอนแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาใบนะคะออกให้หมดเลย เว้นตรงยอดไว้นะคะ ประมาณนี้นะคะ เว้นตรงยอดไว้ แล้วเราก็กลบลงไปนะคะ ให้ดินเนี่ยแน่นเลย กลบลงไปแบบนี้ค่ะ รากก็ให้เขาเสมอลงไปกับพื้นแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ ได้ประมาณนี้นะคะ เราก็จะทำการรดน้ำเลยนะคะ วิธีการวางนะคะ วางให้เขาโดนแดดได้เลยนะคะสำหรับสะระแหน่เขาชอบแดดนะคะเขาชอบแดดจัดนะคะ แต่จะต้องให้มีน้ำอยู่ตลอดเวลานะคะ ไม่ปล่อยให้ดินเขาแห้งนะคะ สามารถตั้งไว้กลางแจ้งได้เลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพอเขาขึ้นยอดมาอีกนะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ผ่านไปประมาณ 4-5 วันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ ตอนที่เราปลูกแบบนอนต้นนะคะ ต้นเขาแคบๆ เดี๋ยวโบจะ งัดขึ้นมาให้ดูสักต้น2ต้นนะคะ ว่ารากเขาเยอะแค่ไหนค่ะ ตอนนี้เขาก็ยาวขึ้นมากเลยนะคะ จากตอนแรกปลูกเนี่ยเขาสูงประมาณแค่นี้นะคะ ตอนนี้ยาวมาประมาณเท่าตัวแล้วค่ะ เดี๋ยวโบจะงัดขึ้นมาให้ดูนะคะ รากเขายาวมากเลยนะคะ รากไปไวมากนี่ค่ะ การที่เราปลูกแบบนอนต้นนะคะ จะทำให้มีรากขึ้นมาเยอะขึ้นนะคะ อย่างนี้นะคะ วิธีนี้เนี่ย จะทำให้ต้นไม้นะคะ ที่เราปลูก อายุยืนนะคะ แล้วก็แข็งแรงค่ะ เพราะว่าเขามีรากสามารถหาอาหารได้เยอะนะคะ อันนี้เขามีรากขึ้นมาถึง3ข้อเลยนะคะ จากตอนแรกแล้วก็โตไวด้วยค่ะ เพราะว่าเขาหาอาหารได้เยอะขึ้นนะคะ เดี๋ยวโบก็จะฝังกลับไปที่เดิมนะ เพราะว่าโบไม่อยากให้เขาตายนะคะ วิธีนี้สามารถใช้ปลูกได้กับพืชหลายชนิดนะคะ กับตระกูลมะเขือเทศนะคะ ก็ใช้ปลูกวิธีนี้ได้ เช่นกันค่ะ หลังจากนี้นะคะ เราก็จะ เด็ดยอดนะคะ เขาก็จะได้แตกๆเยอะๆนะคะ ยิ่งเด็ดเขาก็จะยิ่งแตกนะคะสะระแหน่ เวลาทานนะคะ เราก็เด็ดยอดไปเดี๋ยวเขาก็แตกใหม่ขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วนะคะ วิธีปลูกสะระแหน่แบบนอนต้นนะคะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โบด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ